สวัสดีจ้า วันนี้เราพามาเที่ยวชมพี่ช้างของเรานั่นเอง ดูพี่ช้างตัวแรกคือพี่ช้างสีน้ำเงิน ต่อมาโอ้โหช้างดึกดำบรรพ์ของเรา Mammoth นี่เองนะคะ ช้าง Mammoth ตอนนี้เป็นสัตว์ที่สูญพันธุ์ไปแล้วนะ แต่ว่าเราหารูปได้ตามเว็บไซต์นะ นี่ตัวสุดท้ายก็จะเป็นช้างส้มของเรานี่เอง นี่ เราไปดูช้างพี่ช้าง Mammoth กันเลยตัวใหม่นะคะไหนเปิดดูอื้อหือ
ตัวใหม่
ดูดูตาช้าง Mammoth สีเขียว นี่แล้วดูงวงมีแสงด้วย ดู เอ้ย งาดิ งามีแสงด้วย
งา
นี่ หาง โอ้โห หางมีแสงอันไหนลองเดินสิ ช้าง Mammoth ลองเดินดู โอ้โห เดินช้ามากพี่ช้าง Mammoth ของเรา อ่าไหนช้างตัวอื่นมาแข่งกันสิ ใครเดินเร็วกว่ากันมาเลย โอ้โห พี่ช้าง Mammoth เรายังเดินไม่ถึงไหนนะเนี่ย ดูดูพี่ช้างช้างส้มของเราพยายามจะจี้ตูดพี่ Mammoth อยู่ โอ้โห ดูพี่ช้างน้ำเงินของเราตัวโต ช้างแต่ละตัวไม่เหมือนกันนะเห็นปะตัวนี้ก็คือจะเป็นสีน้ำเงินนี่เลยเห็นปะ ตาจะมีไฟสีแดงด้วย แต่เนี่ยเป็นเพราะเราพ่นสีทับไป อ่า แล้วดูพี่ช้างสีส้ม นี่ตาสีแดงด้วย นี่เลย อ้าว งาหายไปข้างหนึ่งโดนตัดไปแล้วงา ไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอ้โห แล้วดู ดูช้างอ้าย อ่า เห็นตูดช้างพี่อ้าว พี่ Mammoth งาติด
เงยหน้าได้ด้วย
ไหนใช่ ดูหัวขยับด้วยดูสิ จะไม่เหมือนตัวอื่นนะ ตัวอื่นจะมีแบบใบหูขยับเห็นปะ ช้างช้างช้าง น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ลากันไปก่อนนะกับคลิปนี้กับช้างช้างช้าง ไปแล้วนะจ๊ะ